สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับรถรุ่นเวฟ110ตัว 2019 นะครับ ตัวใหม่นะครับ ก็ สวยใช้ได้เลยนะครับ ก็ คิมอันนี้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
อันนี้
ตัวนี้น่าจะผม
200ครับ200
ไม่ถึงครับ160 ครับ 160 บ160
200 ครับ 200 <laughs> ดูดิจากสีแดงครับเป็นสีชมพูแล้วครับ
สีแดงครับเป็นสี
ของพรีเมียมพรีเมียม
ชมพูอ่องตองเลยครับ แล้วก็ คันนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ แล้วก็บางโคนหน้าครับของอะไรครับ PTM Racing
นั่นน่ะสิ
อันนี้เท่าไหร่นะโก450 450ครับ แล้วก็โอ้เท่เกินเท่เกินโอ้เท่เกิน แล้วก็ มาครับ อันนี้ กองแต่งครับ ปากโคตรใหญ่ครับ อ๋อมันบ่เห็นวะสิกองแต่งครับ ปากโคตรใหญ่อ่ะเสียงโคตรดังครับ อันนี้เป็นเรือนเดิมนะครับ แล้วก็ มาที่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้ากากหลังหน้ากากหลัง <laughs> ตัวนี้เท่าไหร่300อ่ะ อันนี้ตัวนี้350ครับโอแต่สวยนะงานสวยมากเลย ผมก็ชมเขาอย่างนั้นแหละไม่สวยหรอกผมพูดเล่น <laughs> ตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้ซื้อจากร้าน ML บ้านไผ่นะครับ450 บาท สุดยอด แล้วก็ อันนี้ครับขาตั้งเขาเอื้อนนะ
โอเค
ขาตั้งย่นมาวะ เขาเอื้อนขาตั้งย่นนะครับท่านผู้ชม
ครับผมนั่นสิ
ขาตั้งย่นนั้นเดียวกันบักสาร
คือไง
อันนี้เท่าไหร่ก็ อันนี้150แต่ถูกมากเลยแต่สวยครับ แล้วก็มาครับเบาะเอกนาเกลือครับ นาทอน ตัวนี้เท่าไหร่ครับ400 650 บาทครับอ๋อมันก็แพงกว่าขั้นนั้น มึงบอกราคาหมัวเหรอ ค่ามันกระตรงราคาสำคัญ
กูเดา
ตัวนี้650 บาทครับ แล้วก็มีน็อต ครับน็อตเลด
เล่นั่นเหรียญครับแม่งนั่นเหรียญ
น็อตเลดเกือบทั้งคันใช่ไหม ทั้งคันเลยเหรอทั้งคันครับ ไม่บอกราคานะครับน็อตนาคมครับ <laughs> กึ่งมือครับ แล้วก็โช้คนี้เป็นของ SPN ครับ
ของอันนั้นครับ
อันนี้มันโหลดเท่าไหร่นะ295 285โอ้โคตรสวยครับ แล้วก็มาท่อครับ ท่อเป็นของ โปครับโปไทยแลนด์นะครับ ท่อไม่ค่อยดังครับ ขอฟังเสียงได้ไหมครับ นิดนึงครับนิดนึงคิมสตาร์ทดู ว่าลองเบิ่นนะมึง ถึงให้ถึงด่าเลย โอ้โคตรดัง เอาหวานแล้ว นิดเดียวนิดเดียว พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวตำรวจมาครับมารวบ สวยครับคันนี้